แดดร่มลงตกพระอาทิตย์คล้อยตกไปเมื่อไหร่เวลามาคุยงานคุยตรงนี้ ไม่ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศ
อืม
เปิดเสียงน้ำตกเลย เปิดที่เป็นน้ำตกหินหมุนก็ได้หรือเปิดน้ำตกที่แบบเป็นไม้เคาะก๊อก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 
อ๋อ
อืม
เปิดเลย ตรงนี้อันนี้เอาออก อะไรก็ตามที่เป็นของเก่าของพังซากปรักหักพังดึงดูดเรื่องของการเงินอัปมงคล เงินสูญเสีย พี่สาวตัดใจทิ้งแต่ทิ้งได้เลย ไม่มีประโยชน์แล้วหรือถ้าเกิดกลัว สงสัยหรืออยากจะเก็บไว้ไปให้กับคนที่เขายากไร้
อืม
จะยกให้เนี่ยหลายอันเนี่ยไม่มีเอาสักที
นะถงถังอะไรเงี้ย
เราคือเราอยากให้พวกซาเล้งพวกอะไรนะ
อ๋อต่างยกให้เลยเออ
ถงถังอะไรเงี้ยบ้านใครยากระแนงตะแกรงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ต้นไม้พวกนี้เคลียร์ออกให้หมดเลย ถ้าอย่างนี้นะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยธาตุ ต้นไม้ใดก็ตามที่ ออกนอกเคหสถาน ทิ่มแทงออกนอกอย่างเงี้ย แบบเนี้ย การเงินรั่วไหล แบบนี้ การเงินรั่วไหลถึงกำแพงบ้านบ่งบอกเลย ปัญหาครอบครัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเอาออก ถ้าพี่สาวกับพี่ชายจะปลูกต้นไม้ให้ปลูกต้นไม้ที่ มีความสูงไม่เกินเท่านี้ กว่า
เนี่ย
เตี้ยต้นไม้เตี้ย ต้นด่างต้นสีอะไรก็ได้ ไอ้ บอระเพ็ดนี่ไม่ควรปลูก
ว่าหางด้วยนะ
ว่าแต่ว่าหางจระเข้ไม่ควรปลูกได้ปลูกหน้าบ้าน ไปทิ่มแทงคนข้างนอกอย่ามาทิ่มแทงคนในบ้าน
อ๋อ อืม
ใบอย่างนี้ถามว่าได้ไหมได้ แต่ต้นนี้อย่าเอาเลย
หมายถึง
ต้นสน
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 ต้นแบบนี้ก็ไม่ควรปลูกนะ ถ้าจะปลูกเป็นปลูกพวกต้นวาสนา
ใบ อ่าสนามพวกนี้
ปลูกพวกต้นวาสนาต้นพระพุทธรักษา
อืม
ได้เพราะว่าพระพุทธเขาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ นะครับ
กาหลงสีขาว
กาหลง
กระถาง
ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ชื่อมันไม่ค่อยดี
อืม
เหมือนเงินทองก็หลงไปหมด
ต้นโป๊ยเซียนลงได้
เขาบอกว่าคุยกับผู้ใหญ่ดี
ต้นโป๊ยเซียนได้ครับ
ค่ะ
ได้หมด
ไปหมดยกเว้นต้นนั้น
ยกเว้นต้นไม้ที่มีใบแหลมไอ้นี่ก็ไม่ควรปลูกรื้อเลย
หมากนี่เหรอคะ
หมาก
ตอนมีสองต้นด้วย
ต้นหมากเนี่ย
คู่หนึ่ง
ต้นหมากเราไม่ปลูกใส่ในบ้าน ถ้าพี่ไปที่ห้างเซ็นทรัลจะมีต้นหมาก ต้นมะพร้าวอยู่ด้านบน
อ่า อ๋อบน
มอง
หลังคาเลยชั้นบนเลย
ใช่ครับเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นเคสเรื่องของฮวงจุ้ยทิ่มแทง
อ่า
แต่มันไม่ควรปลูกในบ้าน
แล้วหมากเนี่ย
สองต้นเลยเนี่ยต้นหนึ่ง
นี่เด้อ
ต้องเอาออกครับ
หมากสน
ไอ้ต้นนี้ต้นสนเอาออกต้นหมากเอาออก
บ้านหายยกไว้ข้างหน้า
มะม่วงเอาออก
มะม่วงก็เอาออกครับตรงนี้ทำเป็นออฟฟิศไปเลย
มะกรูดยังอยู่ได้ไหม
มะกรูด
มะกรูดได้
ได้
แต่ว่าเล็มให้มัน
เป็นทรง
ตรงกว่านี้หน่อย
เล็กเตี้ย
มันพุ่งออกไปข้างนอกบ้านอ่ะ
ข้างบนมันสูงไป
ต้องเอาแมคโครมาปรับ
ต้นตะลิงปิง
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยเทปูนออกไปทั้งหมดเลย เพราะคุณจะเอาออฟฟิศมาลง
อ๋อ
ถ้าไม่เอาออกก็ เอาตู้ไม่มาลงไม่ได้
ตู้3x6พอไหม
อ๋อแต่ตู้มันต้องวางแนวไหนถ้าแนวขวางใช่ไหมคะ
แนวนอน
แนวขวางถ้าอันนี้ออกถ้าเอาน้ำพุย้ายน่ะลงได้ อันนี้แผ่นละ25 เซน น่าจะถึงเกิน 6อยู่
หันหน้ามางี้ใช่ไหม
พี่สาวมีไอเดียอะไรบ้างครับไหนบอกผมมาหน่อย
ไอเดีย
ตั้งตู้อ่ะ
ตั้งตู้ก็ทางฝั่งนี้ไงเจ้าของออฟฟิศ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีไอเดียวางตรงไหนอ่ะ
อยากจะทำแบบนี้เพราะถ้าเกิดตู้วางแนวเนี้ยอยากเอาอะไรตรงนี้มาวาง
แนวขวาง
ต้องมีอะไรหน้าตู้
ก็ต้องมี step ทางขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าตู้มาวางมันก็ต้องทำชายคาออกมา หรือทำหลังคาคลุมตู้ ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องถ้าอย่างนั้นถ้าตู้มาต้องมีห้องน้ำละ
ห้องน้ำข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกซึ่งว่าจะอยู่โซนต้นกล้วยไหม
ห้องน้ำก็โซนหลังเลย
ต้นกล้วยได้ใช่ไหมคะ
มุมหลังไปเลย แล้วก็ให้ห้องน้ำอะครับ เดินเข้าทั้งข้าง
ข้างๆไปฝั่งต้นกล้วย
อ่า
ๆตรงเนี้ย
ถ้าบอกว่า
ถ้าไม่ถมก็ปูเป็น
ให้มันระดับเดียวกันใช่ไหมคะพื้นอาจจะต้องมีต้นกล้วยต้นมะม่วงอยู่แล้ว
นะ
อืม
มีห้องน้ำมีแผนที่เล็ก